มาติดตามผลงานครับ ของการฉีดยาฆ่าเพลี้ย ก็เขาเริ่มฉีดมา ประมาณ เกือบเกือบอาทิตย์แล้วแหละ แต่ดูสภาพนะครับจากของพวกที่เขาฉีดไว้ว่าดูปัญหาพวกนี้มันจะมีตามมาไหม คือสังเกตดูพวกของใหม่นะครับที่ว่า แตกยอดใหม่ พอหลังจากฉีดยาไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง ส่วนไอ้พวกเก่าที่เป็นไปแล้วเนี่ยมันไม่หายแล้วครับเนี่ย พวกเก่าที่เป็นแล้วเนี่ยจบครับรอดูพวกใหม่เท่านั้นเองดูของใหม่ที่ว่ากำลังแตกยอดใหม่ แล้วก็ฉีดยารักษาไปนี่เป็นยังไง คืออย่างน้อยๆก็ติดตามผลนะครับว่ามันเป็นสภาพแบบไหน มันได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ว่ากันไปนี่รอยเขาเพิ่งรดน้ำไปนะครับวันนี้ เข้าฤดูหนาว ยังมอง ดูจากสภาพแล้วยังมองไม่ชัด เพราะว่าบางส่วน บางส่วนใบมันยังไม่แตกใหม่บางส่วนมันเพิ่งจะหายไป ถ้าอย่างนี้ก็คือ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลย พอดีเย็นแล้วแหละ พระอาทิตย์มันส่องก็เลยออกเหลืองๆ อันนี้ยอดใหม่กำลังแตกมาดูสภาพเก่า ก็ถือว่าโอเคครับ ยอดกำลังแตกใหม่งามดีครับนี่สภาพนะครับ ดูจากโคนทั่วไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ นอกจาก นานๆทีใส่ปุ๋ยสูตรสิบหก สภาพโดยรวมก็จะเป็นพื้นดินหญ้านิดๆหน่อยๆ แต่ก็ถือว่างามดีครับช่วงนี้ รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้เน้นปุ๋ยมากเกินไป อันนี้ดูจากลักษณะทรงต้นแล้วพวก เพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นเนี่ยดูไม่ออก เพราะว่าของเก่ามันตกค้างของใหม่ยังไม่งอก ไปดูต้นที่มัน ที่มันมีผลว่า ใบอ่อนแตกแล้วเนี่ย โอ้วิวสวยครับที่แปลงนี้ ก็ถือว่าใช้ได้เกือบทุกต้นเลยนะครับ ถือว่างามดี โดยทั่วไปก็เป็นแอ่งเหมือนเดิม ขุดเป็นแอ่งโดยรอบ ก๊อกน้ำมีแต่ว่ายังใช้รถ ยังติดนิสัยเดิมก็คือเอารถเติม แล้วก็เปิดน้ำใส่เอา จากสภาพทุเรียนนะครับ อันนี้พวกของเก่า ที่เป็นตั้งแต่ของเก่า อันนี้ของใหม่ เพิ่งฉีดยารักษาไป ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ยังไม่ใหญ่ดีเท่าไหร่ ก็ยังดู ค่อนข้างออกยากๆนิดๆ เพราะว่ายอดมันยังอ่อนอยู่ แต่ถือว่าแตกดีครับนี่ ถือว่าสวยครับ สวยในระดับหนึ่งเลยแหละ บางส่วน บางส่วนเข้าใจว่า น่าจะเป็นทุเรียนตายมั้งครับ เอามะม่วงลงแทน น่าจะเป็นทำนองนั้น แต่โดยรวมแล้ว ส่วนมากมีแต่ ทุเรียนทั้งนั้น อันนี้ยังเล็กอยู่ เล็กจัดครับ เขาก็ทุเรียนเล็กนี่ก็ ปกติโดยทั่วไปเนี่ยปลูกกว่าจะโตได้กว่าจะนั่นได้ค่อนข้างนานครับ แต่สาเหตุหลักคือเขาเน้นที่ฟางไอ้หญ้ากบโคนต้นเพื่อให้มันดินร่วนซุย เน้นดินร่วนซุยแล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบหกเขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยปุ๋ยคอกนะครับ มัน เรียกว่า เน้นปุ๋ยสูตรสิบหกมากเลย เม็ดปุ๋ยยังอยู่เลยครับ ยังละลายไม่หมด แต่ก็ถือว่างามดี ไม่ไม่ถึงกับแพ้ปุ๋ยนะครับ ถ้าเป็นโรค แพ้ปุ๋ยแล้วมันจะพวกใบไหม้ใบขอบ ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ ก็ไม่ถือว่าใส่มาก สภาพโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าดูดีครับนี่ ใช้ได้เลย ก็ช่วงนี้หน้าหนาว อีกสักหน่อยก็จะเข้าหน้าแล้ง ปกคลุมด้วยหญ้าโดยทั่วไปเนี่ย แล้วก็รดน้ำ ใช้ได้ครับแบบนี้ ถือว่าก็ยัง ยังดีอยู่ โอกาสที่ อีก สามถึงสี่ปี สามถึงสี่ปีนี่มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ได้ผลผลิตครับแบบเนี้ย ถ้าอยู่ลักษณะนี้นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือคุม หญ้าแล้วก็ ปุ๋ยสูตรสิบหกรู้สึกว่า ของเขาไม่ค่อยขาด จะมีเห็นอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าทุเรียนเล็กนะครับมันก็จะให้ใบใหญ่งามก็ไม่ใช่อย่างนั้นมันก็จะอยู่ทรงประมาณเนี้ย เป็นชื่อว่าทุเรียนน่ะ ก็ มียอดแตกขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ถือว่าโอเคครับสวยดี รู้สึกว่าต้นนี้จะงามกว่าเขาเหลือเกินครับเนี่ย โอ้โหดูผิวดีเลยแหละครับ ใช้ได้เลย ก็ แตกดีครับงาม ถือว่าสวยเลยครับขนาดนี้ สภาพโดยรวมนะครับมันก็จะเป็นแอ่งเป็นหญ้าคุม ฟางปกรดน้ำ ก็เน้นที่วันเว้นวัน ขอบคุณครับที่รับชม